ครับการใช้งานตัว Power Box นะครับตัวนี้เป็นขนาด สามร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับตัวแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ เป็นตัว Pure Sine นะครับ สองพัน วัตต์ของ Suer นะครับ การใช้งานก็จะมีตัวเบรกเกอร์นะครับอยู่ สามตัวนะครับตัวแรกนะครับเป็นตัว ดี ซี main นะครับ ที่เป็นคุมระบบนะครับไฟที่เป็น ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับให้เอาตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นกล่องนะครับเวลาชาร์จหรือใช้ นะครับให้เอาตัวเบรกเกอร์ ตัวสีฟ้าขึ้นก่อนนะครับพอขึ้นนะครับตัวหน้าจอ ที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นตัว ดี ซี Power Meter นะครับตัวนี้ก็จะ ติดนะครับแล้วก็จะบอกทั้ง แรงดันแบตเตอรี่นะครับว่าตอนนี้ มีแรงดันแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบห้าโวลต์นะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า โวลต์แล้วก็แอมป์นะครับแอมป์ติดลบคือถูกดึงใช้งานไปนะครับ ส่วน ถัดลงมาก็จะเป็นตัว กำลังวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ที่เป็นที่กินพลังงานทั้งหมดว่าตอนนี้กินไปเท่าไหร่นะครับใช้ไปเท่าไหร่นะครับตอนนี้อยู่ที่ใช้ไปอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดวัตต์นะครับแล้วก็ความจุของแบตเตอรี่ตอนนี้ครับเหลืออยู่ที่ สองร้อยหกสิบหกแอมป์นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่นะครับส่วนการใช้งาน ที่เป็นไฟที่เป็นสิบสองโวลต์นะครับอันนี้เป็น ดี ซี เอา หนึ่งนะครับ เป็นตัวชาร์จมือถือนะครับที่เป็น ยู เอส บี ครับตัวนี้นะครับ ส่วน ดี ซี เอา สอง ก็จะเป็นตัว ช่องจุดบุหรี่นะครับแบบนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เป็น หัวหัวต่อที่เป็นช่องจุดบุหรี่แบบนี้ครับ ส่วน ตัวถัดลงมาตัวนี้ครับที่เป็นตัวหัว หมุนสีแดงๆสีดำนะครับอันนี้เป็นสีแดงก็คือเป็นขั้วบวก สีดำก็คือเป็นขั้วลบนะครับสำหรับต่อพ่วงอุปกรณ์ที่เป็นสิบสองโวลต์ครับอย่างเช่นพัดลมที่เป็น ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับก็จะมีสามารถที่ต่อขั้วตรงนี้ได้นะครับก็จะใช้เป็นตัวหางปลาหรือถ้าเกิดไม่มีก็ใช้ตัวสายไฟพันแล้วก็หมุนไอ้ตัวนี้ล็อก ให้มันแน่นก็ใช้งานไฟ ที่เป็นสิบสองโวลต์ได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับแต่ว่ามันจะเป็นหัวคนละไทป์เฉยๆ นี่ใช้สำหรับไฟสิบสองโวลต์เหมือนกันครับ ส่วนตัวแจ็คตรงกลางเนี่ยจะเป็นอ่าเป็นแจ็ค ดี ซี สองจุดหนึ่ง นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เป็นหลอดไฟสิบสองโวลต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวแจ็คแบบนี้ บางทีซื้อมาก็ ในพวกออนไลน์มันก็จะเป็นหัวแจ็คแบบนี้เสียบแล้วก็มาเสียบตรงนี้ ครับก็จะใช้ไฟที่เป็นสิบสองโวลต์ได้ ส่วนข้างล่างนะครับที่เป็นหน้าจออันนี้ จะ แยกโซนระหว่าง ดี ซี กับ เอ ซี ข้างล่างจะเป็น เอ ซี นะครับ จะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ การใช้งานอินเวอร์เตอร์นะครับหลังจากที่เราเอาตัว ตัว main ดี ซี breaker ขึ้นนะครับให้เราเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ตัว เปิดปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ พอเปิดปิดอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์มันก็จะทำงานนะครับแล้วก็ตัว ตัวหน้าจอมิเตอร์นะครับที่เป็น เอ ซี นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็จะแสดงขึ้นว่าตอนนี้ ตัว ค่า ต่างๆมันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ตัวอันนี้ครับที่โชว์อยู่นี้เป็นสองร้อยยี่สิบเก้าโวลต์นะครับกำลังวัตต์ของ เอ ซี นะครับตอนนี้แอร์กินไปอยู่ที่สองร้อย หก หกร้อยสี่สิบสองวัตต์นะครับส่วนแอมป์นะครับแอมป์ที่เป็น เอ ซี อยู่ที่ สามจุดสาม แอมป์อันนี้เฉพาะแอร์อย่างเดียวที่ชาร์จไปตอนนี้นะครับ ส่วนอันนี้ปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับเราก็สามารถที่จะเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านในนะครับด้านในก็จะมี อ่านี่ฮะ ด้านในก็จะมีตัว อ่าเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัว เบรกเกอร์สำหรับอ่า เอ ซี ชาร์จนะครับเวลาเราต่อตัว เอ ซี ชาร์จเข้าด้านหน้าครับที่เป็นตัวแจ็คสีอ่าส้มๆนะครับต่อเข้านี่แล้วก็เอาตัวเบรกเกอร์ไอ้ตัวนี้ขึ้นนะครับมันถึงจะชาร์จนะครับ การชาร์จนะครับเมื่อเอาตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับตัวไฟของเครื่องชาร์จนะครับตัวนี้จะมีตัวดอท แอล อี ดี บอกนะครับที่เป็นสีแดงตัวนี้ สีแดงก็คือกำลังชาร์จส่วนสีเขียวก็คือเต็มแล้วนะครับนะ ส่วนเบรกเกอร์ตัวที่สามนะครับ อันนี้ผมเขียน mark บอกเป็น เอ ซี out นะครับสำหรับไฟที่ออกใช้งานนะครับตัวนี้ต้องเอาขึ้นตลอดนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับส่วนตัวที่เป็นหน้าจอ มิเตอร์ด้านในนี้จะเป็นตัว chrono timer นะครับไว้คอยหน่วงเวลานะครับหรือว่ามีกระแสเกินนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวตัดก่อนนะครับ อ่า จะเป็นตัวตัดนะครับอันนี้ก็ ป้องกัน safety ไว้นะครับเผื่อมันมี load เกินนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะตัดตัวไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มันก็จะใช้งานไม่ได้ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น เอ ที เอส ในการสลับไฟนะครับ อ่าเมื่อเราต่อไฟบ้านเข้าแล้วก็เอา เอ ซี in ขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้ เอ ที เอส ก็จะสลับการทำงานนะครับตอนสลับมันก็จะมีเสียงดังนิดนึงครับเสียงเสียงดังนะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อ่าเซตค่าอะไรนะครับก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดตัวที่สามนะครับ ชุดเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้ครับตัวเบรกเกอร์ที่เป็นอ่าการชาร์จ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้จะเป็นตัว control charge นะครับเป็นตัว อ่า M เอ็ม พี ที ที นะครับเป็น control charger นะครับรองรับอ่า ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับคือเราจะต่อจากแผงนะครับแผงมาแล้วก็เข้าตัว control charge นี่นะครับถึงถึงจะชาร์จไอตัว อ่าลงแบตเตอรี่ได้นะครับ การใช้งานนะครับ อ่าให้เอาเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ตัวแรกนะครับ อ่าขึ้นก่อนอันนี้เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ อ่าเมื่อเราเอาขึ้นเนี่ย ตัว อ่าตัว control charger ก็จะจับแรงดันของแบตเตอรี่ได้ว่าเป็นระบบกี่โวลต์นะครับอันนี้จะเป็น auto นะครับในการอ่าจับค่าตัวแรงดันแบตเตอรี่นะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะจับอ่าเอาตัวเบรกเกอร์แบตขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ตัวไฟสถานะตัวแบตตัวเนี้ยที่เป็นจะเห็นอยู่นะครับว่าอ่าอันนี้จะเป็นตัวแบตถ้าเกิดมันขึ้นสีแดงติดอย่างนี้แสดงว่าอ่ามันจับแบตได้แล้วว่าเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับมันก็จะติดค้างไว้นะครับแล้วก็ถัดมาก็ค่อยเอาตัวเบรกเกอร์แผงขึ้นนะครับแผงขึ้นนะครับ แผงขึ้น แล้วก็พอแผงขึ้นตัวหน้าจอ ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นค่าบอกค่าการใช้งานว่าอ่ามีแอมป์ชาร์จเท่าไหร่นะครับโวลต์แบตเท่าไหร่อันนี้ก็จะมีนะครับก็จะบอกนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราอ่าไม่ได้ อ่าทำอะไรมันก็ให้เอาขึ้นไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องเอาลงแต่ว่าให้เราคอยสังเกตว่า อ่าระบบชาร์จโซลาร์เซลล์มันปกติหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีหลอดไฟกระพริบกระพริบแสดงว่ามันมีปัญหานะครับตัวนี้นะครับ แสดงว่ามันมีปัญหานะครับก็ให้ทำการตัว reset เอาเบรกเกอร์สองชุดนี้ลงนะครับแล้วก็เอาเบรกเกอร์แบตขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยเบรกเกอร์แผงนะครับ ส่วนด้านในนะครับด้านใน อ่าจะมีตัวกล่องฟิวส์ จะเห็นอยู่ด้านในโน้นนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องฟิวส์อ่าสำหรับป้องกันไฟที่เป็น ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับ จะมีฟิวส์บอกอยู่นะครับว่าถ้าเกิดมันขาดเนี่ย อ่าไฟสีแดงจะติดนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนฟิวส์นะครับตัวนี้ ข้างในจะมีอยู่นะครับจะมีกล่องฟิวส์อยู่ สำหรับอุปกรณ์ที่เป็น ดี ซี ครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟิวส์สำรองให้อยู่นะครับแล้วก็ให้เอามาใส่แทนได้เลย นะครับ อันนี้ก็ จะประมาณนี้ในการชาร์จชาร์จนะครับ ชาร์จเน้นอีกทีหนึ่งนะครับชาร์จหลังจากเราต่อปลั๊กไฟตรงนี้เข้านะครับ เอาเข้าแล้วนะครับแล้วก็ให้เอา ตัวเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ที่เป็น เอ ซี in หรือ เอ ซี ชาร์จตัวนี้ขึ้นนะเบรกเกอร์ตัวที่สองขึ้นนะครับ อ่า พอเบรกเกอร์ตัวที่สองขึ้น ตัว เอ ที เอช ก็จะทำการสลับไฟนะครับมันจะมีเสียงดังแป๊กนะครับแล้วก็ตัว อ่าชาร์จก็จะ ทำงานนะครับ จะขึ้นไฟสีแดงนะครับให้นะว่ากำลังชาร์จส่วนสีเขียว ก็คือกำลังอ่าสีเขียวคือชาร์จเต็มแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราชาร์จเต็มแล้วนะครับ อ่าไฟจะขึ้นสีเขียวนะครับแล้วก็ตรงหน้าจอที่เป็น อ่า เอ ซี นะครับ อ่า ดี ซี นะครับตัวเนี้ย มันจะขึ้น อ่า ศูนย์ศูนย์แอมป์นะครับ คือชาร์จไม่เข้าแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรายังใช้ อ่าแอร์อยู่มันอาจจะไม่ขึ้นศูนย์ศูนย์มันจะมีการหักลบกับอ่า ไอแอมป์ที่เข้าไปนะครับ อันนี้แต่ให้คอยให้สังเกตเวลาเราใช้แอร์ร่วมด้วยให้สังเกตตัวที่เป็นเครื่องชาร์จนะครับ ว่ามันขึ้นสีไฟสีเขียวไหม สีเขียวก็คือเต็มนะครับ ก็ให้ทำการไอตัว ถอดไอตัวปลั๊กชาร์จออกนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าพี่ มีปัญหาก็ โทรมาหาผมได้เลย
โอเค
<laughs> อ่าใช่ครับ
ครับแต่